นี่ครับ ปลากิม ไป เราไปปักปลาค่อดู เผื่อจะได้ดัก ได้อยู่มั้ง สักห้าหกหลังนะ ได้ปะ
ได้
ไปครับ ได้ 10 ตัวพอดีครับทุกคน นี่เบ็ด เดี๋ยวเอาเบ็ดก่อนครับ 10 หลังพอดี สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 หลัง อันนี้หอยครับ แยกมาแล้วทุกคน นี่ อันนี้ปลาเหยื่อ ไป ลุย ไปทุกคน เราใส่แถวนี้ก่อนเลยครับ หาใส่ตรงที่โล่งๆ แถวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้หลังแรกเลย นี่ครับทุกคน หลังแรก เหยื่อปลากระดีครับ ไป ลุยกันหลังต่อไปครับ หลังสองครับทุกคน นี่ ไปครับ ลุยต่อ นี่ครับ หมายสวย หมายสวย นี่ครับ หลังต่อไป เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เลย นี่ครับทุกคน อีกหลังนึง ไปครับ ผมขอใส่ก่อนครับทุกคน ขออนุญาตใส่มันแล้วก่อน โอเคทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับ ปักปลา นี่ครับ 10 หลังพอดีทุกคน มากันสองคนครับ วันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึง อีกสักชั่วโมงครับ ค่อยมาดู เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ฟากฝั่งนู้นนะครับ นู่น มองมาฝั่งนี้ มองเห็นอยู่ครับ ถ้าปลามันกินเหยื่อ ไปครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกัน ไปครับทุกคน ยามปลารอบแรกกันครับ ดูปลารอบแรก ไปครับ ไป ลงไปดูข้างล่างกัน โอ้ คน เหยื่อหมด หลังนี้ อู้ ติดแล้วครับ หลังนู้นติดครับ นู่นนะครับ เดี๋ยว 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 แป๊บนึงทุกคน นี่ครับ เรียบร้อยครับ ปลาช่อน เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ อู้ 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 เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับทุกคน หลังแรก หลังแรก แหกหมาน ไซส์สวยครับ อุ้ย ไซส์สวย นี่ครับทุกคน เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง เหยื่อนี้เปลี่ยนครับ ผมเปลี่ยนจากปลากระดี่มาเป็นจิ้งหรีดครับ เดี๋ยวพวกเหยื่อปลากระดี่แถวๆ ฝั่งนู้นผมจะเปลี่ยนเป็นจิ้งหรีดให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาตัวนี้ก่อน นี่ครับทุกคน ลืมเอาถุงตาข่ายมาครับ เอานี่ใส่นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปใส่เหยื่อตัวนู้น อันเหยื่อหมดครับ จิ้งหรีดเหมือนกัน โอเคครับ เฮ้ย เสียงอะไรอยู่ตรงนี้ อุ้ย หลังนู้นก็เหมือนจะโดนเว้ย หลังนู้นก็เหมือนจะโดนนุ้ย อันนั้นเหยื่อปลากระดี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน นี่ ใส่เพิ่มครับ ไปดูหลังต่อไป ผมว่าหลังนั้นก็ติดครับเนี่ย ไปครับทุกคนดู อีกหลัง โอ้ ทุลักทุเลหน่อยครับ นี่ครับ อู้ ปลานิลครับทุกคน หลังนี้ปลานิลติด นี่
ปลานิลกินจิ้งหรีดเหรอ
เออ ปลานิลกินจิ้งหรีด
ใส่ด้วยปะ
อู้ ยังอ้วนอะ
เอ๊ะ จะได้ว่าปลานิลนะ
ปล่อยอะ
ปล่อยนะ
นี่ แต่อ้วนนะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เก็บก่อน นี่ครับทุกคน นี่ปลานิลกินจิ้งหรีด เก็บครับ เก็บ ไปครับทุกคน อันนี้เป็นไอ้ปลากระดี่ครับเนี่ย ปลากระดี่ ผมจะเอาปลากระดี่ออก แล้วเอาเป็นปลาช่อน เอ้ย แล้วเอาเป็นจิ้งหรีด เป็นเหยื่อปลาช่อนแทนครับ นี่ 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 เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน เปลี่ยนเป็นจิ้งหรีดแล้ว ไปครับ หลังนี้ก็เปลี่ยนครับ โอ้โห ปลาช่อน ทุกคน ลอยอยู่ข้างเหยื่อแต่บ่กินครับ เป็นปลากระดี่ แต่ผมเปลี่ยนเป็นจิ้งหรีดเลย นี่ทุกคน ปลาช่อนลอยอยู่ข้างๆ บ่กินเหยื่อครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นจิ้งหรีดให้หมดเลย ผมขอใส่ก่อนทุกคน ทุกคน นู่นน่ะ เสียงปลากินอยู่ฝั่งนู้นอีก เพื่อนอีกคนนึงกำลังมาดูครับ อยู่ฝั่งนู้น เนี่ย นุ้ย เนี่ย มุมเนี้ย เนี่ย ตรงไฟส่องอะ เนี่ย มุมนั้นน่ะ น่ะ แถวๆ นั้นน่ะ มีปะ มีบ่แถวนั้นนะ หรือมันตีกินปลาน้อยอยู่ข้างๆ วะ เสียงมันดังจากแถวนั้นก่อ บ่เป็นไร บ่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ฝั่งนี้ให้หมดก่อน เปลี่ยนเหยื่อก่อน เออ ไป ขอเราใส่ก่อนครับทุกคน เปลี่ยนเหยื่อก่อน โอเคทุกคน เปลี่ยนเหยื่อหมดแล้วครับ เป็นเหยื่อจิ้งหรีดหมดเลยทีนี้ เราค่อยมาลุ้นกันทุกคน ไป เดี๋ยวมายามกันอีกรอบนึง ทุกคน ได้ยินเสียงกัดปลาน้อยตามหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใช่บ่ อยู่ข้างล่างนี้ หลังนึง โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ทุกคน หรือว่าอีกหลังนึง ตรงนี้หลังนึงทุกคน หรือว่าจะเป็นหลังนี้ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ เหยื่อหมดทุกคน แล้วจิ้งหรีดเราก็หมดแล้วด้วย เหยื่อเราก็บ่มี ตรงนี้มันเป็นปลานิลเยอะครับ ไป จะไปหาจับเหยื่อก่อนครับ นู่นน่ะปลานิล นู่นนะครับทุกคน ปลานิลอะ นู่น ปลานิลเยอะ ไปหาจับจิ้งหรีดกันก่อนครับทุกคน เอามาเป็นเหยื่อ ไปครับทุกคน ยามเบ็ดอีกสักรอบครับ รอบแรกได้ปลานิลตัวหนึ่ง ปลาช่อนตัวหนึ่ง ดูรอบนี้ ดูข้างล่างนี้ก่อนครับ โอ้ มองเห็นเลย หลังนู้นบ่ติดครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อหมด กลัวจะเป็นปลานิลครับทุกคน มากวนเบ็ดกินเบ็ดก่อนนะ พวกปลานิลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อครับทุกคน บ่ได้ใส่ต่อทุกคน เก็บมาเลยครับ ปลานิลกวนครับ ปลานิลเยอะจังเลย ไปดูอีกหลังนึงทุกคน อยู่ข้างหน้านี่ โอ้ย ตกหลุม โอ้ หลังนี้ยังอยู่ ไปดูหลังต่อไปครับ ไปดูครับ หลังนี้ก็เหยื่อหมดทุกคน หลังนู้นก็เหยื่อหมด ปลานิล ปลานิลมาเล่นก่อนทุกคน ที่เหยื่อมันหมดเนี่ย ปลานิลเยอะ เดี๋ยวบ่แน่ทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาตกปลานิลเดี๋ยวพรุ่งนี้อะ เบ็ดลอยสูงเกิน อึ๊บ กดลงหน่อยนึง ตัวจิ้งหรีดมันลอยน้ำทุกคน กดลงหน่อย นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อสองหลังนี้ก่อน หลังนี้ใส่เสริมทุกคน แทบบ่มีแล้วครับ เอามาใส่ เบ็ดมันเหลืออยู่หนึ่งหลัง ทุกคน ผมจะพาไปดู ผมเห็นดิ้นๆ ครับ ผมว่าติดแน่ครับหลังนั้นน่ะ ตรงนี้เด้อทุกคน ดู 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 ไป ไป ผมพาไปดูครับ แต่ผมว่าชัวร์หลังเนี้ย ผมว่าติด อ้าว ติด เรียบร้อยครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลานิลอีกแล้วครับ แต่ตัวใหญ่รอบนี้ เดี๋ยว หลังนี้มันลอยน้ำเกินไป เดี๋ยวผมกดลงก่อน นี่ครับ โอ้โห ปลานิลครับ นี่ ไป ตัวใหญ่ครับ ดูดิ โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โห ปลานิลใหญ่เล่นเข้าแล้วทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง ดู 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 โอ้โห ความใหญ่ เก็บก่อน เก็บก่อน ดูทุกคนดู โอ้โห ตัวนี้ยังใหญ่ กินจิ้งหรีดครับ เก็บเลยครับทุกคน เก็บ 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 แจ๋ว แจ๋ว สวยงาม เก็บก่อนครับ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห สวยงาม ไปดูหลังต่อไปครับ โอเคครับทุกคน มาถึงหลังสุดท้าย โอ้โห ทุกคน ปลาซิวอ้าว เต็มเลยครับ ตัวใหญ่เลย เยอะมากเลยครับ นี่ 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 โอ้โห ปลาซิวอ้าวทั้งนั้นเลยครับ โคตรเยอะเลย แต่หลังนี้เหยื่อหมดครับ ปลาซิว เดี๋ยวใส่เหยื่อหลังนี้ไว้ครับ โอเคทุกคน ใส่ไปแล้ว นี่ โอ้ แต่ปลาซิวทุกคน หลายครับ ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าว ทุกคน โอ้ เดี๋ยวมาเอาครับเนี่ย แค่นี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกรอบหน้า รอบต่อไป ลุ้นอีกสักรอบครับ แล้วค่อยกลับ ไปครับ โห ทุกคน ตะขาบครับ นี่ นี่ เขาเรียกว่าตีนตะขาบครับ อันเนี้ย ตีนตะขาบแท้ นี่ อย่างใหญ่เลย ดู ดู ถ้าเกิดบ่ใส่รองเท้าบูททุกคน อันตรายมากเลยครับเนี่ย อันตราย อันตราย ถ้าบ่ใส่รองเท้าบูท ถือว่าสนุกเลยทุกคนวันนี้ แต่ก็ยังบ่จบครับ เราต้องมายามมันอีกสักรอบ ก่อนกลับห้อง ก่อนกลับบ้าน ผมขอไปเพิ่มพลังก่อนทุกคน ไปขอเป๊ก 40 ก่อนเด้อ กับเพื่อน เพื่อนรออยู่ครับ นู่นนะ เพื่อนรออยู่ตรงนู้นนะ ไปครับทุกคน ผมขอพักผ่อนก่อน จัก 10 นาที สัก 20 นาทีครับ เดี๋ยวพามายาม ขอนั่งพักผ่อนสักแป๊บ ไปครับทุกคน ยามเบ็ดหลังสุดท้ายกัน รอบสุดท้ายกันหรอก บ่แม่นหลังสุดท้าย รอบสุดท้ายครับ ถ้าหลังไหนมันเหยื่อหมดผมก็จะเก็บครับ ไปดูกันก่อน หลังไหนเหยื่อหมดก็จะเก็บ ถ้าเกิดหลังไหนมันเหยื่อยังอยู่ก็พรุ่งนี้เช้าครับทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็จะมาดูอีกรอบนึง โอ้ หลังนี้ยังดิ้นอยู่ทุกคน ไปดูหลังต่อไปกัน อ้าว เรียบร้อยทุกคน หลังนี้ติดครับ ปลาช่อน นี่ นี่ อ้าว อุ้ย โดด โดดโชว์ ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ แต่ก็โอเคครับ ไซส์สวย เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้โห โดดครับทุกคน เก็บก่อน เก็บก่อน ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเก็บทั้งปลา เก็บทั้งเบ็ดเลยครับ บ่มีเหยื่อใส่แล้วทุกคน เหยื่อเราหมด เหยื่อจิ้งหรีดครับเนี่ย เมื่อตอนกลางวันเราเอาเหยื่อปลากระดี่ บ่ดีครับ บ่เวิร์ก บ่ค่อยกินครับ เก็บครับ เก็บ เรียบร้อยทุกคน เก็บแล้วครับ นี่ ปลาของเรา นี่ครับเบ็ด คันเบ็ดของเรา นี่ นี่เบ็ดลอยอยู่นี่ เดี๋ยวเก็บเลยครับ ไป ไปดูหลังต่อไปกันครับ หลังนี้มีเหยื่อไหม โอ้ เหยื่อจมน้ำตายครับหลังนี้ เก็บครับ กู้เลย โอ้ หลังนู้นก็หมด เหยื่อหมดครับ เป็นปลานิลครับทุกคน เป็นปลานิลมากวน เดี๋ยวเก็บเลยครับ หลังนี้ยังอยู่ครับทุกคน ปล่อยไว้ครับ เราจะเก็บเฉพาะหลังที่เหยื่อมันหมด ไปครับ หลังนี้ก็หมดครับทุกคน <coughs> เพิ่งจะใส่เหยื่อใหม่ นี่ ผมได้ยินเสียงปลามันกัดอยู่แถวนู้นทุกคน ตรงที่เราใส่เหยื่อนะ ไปดูกันครับ เผื่อปลามันจะติด อันนี้เบ็ดที่เรากู้มากันครับเนี่ย เนี่ยเบ็ดที่เรากู้มากัน อันนี้ปลาครับ ผมลืมเอาที่ใส่มา ก็เลยพอดีมีถุง ไปดูครับ อีกฝั่งนึง ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ แต่มันอ้อมต้นไม้ครับเนี่ย มันอ้อมต้นไม้ เราต้องอ้อมลงฝั่งนู้น เผื่อปลามันจะติดครับทุกคน ไป นี่ทุกคน ไป ลงไปทางนี้เลย อีกหลังนึงของเรา หลังสุดท้ายแท้ๆ เลยหลังเนี้ย ได้ยินเสียงปลามันดิ้นน้ำ แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน ติด นู่นน่ะ เอาปลาอะไรก็ไม่รู้เด้อทุกคน ไปดู แต่ติดแท้ ติดครับติด โอ้โห เมื่อกี้ดึงซะคันโยกเลย โอ้ ปลานิลทุกคน ปลานิลอีกแล้ว นู่นน่ะ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ดู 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 ผมจะให้ดูทุกคน ดูแป๊บนึง โอ้ย กล้องสั่น กล้องสั่น ขออภัยทุกคน นี่ ดูไป โอ้โห ยังใหญ่ นี่ ไม่ต้องกลัวหลุดทุกคน นี่ เบ็ดลงไปลึกเลย เก็บก่อนทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ย ใหญ่ใช้ได้เลย ดูดิ ปลานิลกินจิ้งหรีดทุกคน โอ้โห ใหญ่เลยเนี่ย ปลานิลสามตัวมั้งทุกคน ปลานิลสาม ปลาช่อนอีกสองตัวหรือสามตัวเหมือนกันนี่แหละ ไป เดี๋ยวทุกคน ผมขอเก็บก่อน แป๊บนึง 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 ขอปลดปลาออกจากเบ็ดก่อน โอ้โห ดูความใหญ่ทุกคน ดูดิ ดูมือผม แล้วก็ดูตัวปลา ผมคนมือใหญ่นะทุกคน แล้วดูปลาดิ ใหญ่กว่ามือผมอีก อื้อหือ เก็บก่อนครับ นี่ทุกคน ทุกคนดูครับ นี่ครับปลานิลหนึ่ง ปลานิลสามครับ ปลาช่อนสอง นี่ตัวเล็กตัวนึงครับ แต่ก็โอเค โอ้โห เสียงปลาช่อนครับ ตีกินปลาน้อย นี่ โอเคทุกคน ถือว่าโอเค ถือว่าผ่านครับ ได้แต้ม ถือว่าหมานอยู่ทุกคน ปลานิลไซส์ใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย มาปักปลาช่อนทุกคน ไม่ได้มาเล่นปลานิลนะ ไม่ได้มาเอาปลานิล โอ้โห ดูดิ ใหญ่มาก <coughs> ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้ แต่เบ็ดพวกนั้นเดี๋ยวผมจะพามายามพรุ่งนี้ครับทุกคน ว่าจะได้แต้มอีกหรือเปล่า พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพามายาม ที่เหลือที่ผมยังไม่ได้กู้นะ ที่มันมีเหยื่อติดอยู่นะ โอเคครับทุกคน ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ หมานๆ ครับ ชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับทุกคน